สวัสดีเพื่อนเพื่อน เอฟ ซี แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเจอกันยามเช้าอีกแล้วครับวันนี้ ก็จะพาท่านผู้ชมไปเก็บมุ้งครับ มุ้งดักกุ้งนะครับแต่ว่าผมชายเอามาดัก หาลูกปลาไปทำเหยื่อตรงแบบหลักอดนะครับ ก็ดักทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนเที่ยงเมื่อวานครับผม แล้วก็ว่าจะเก็บมาเก็บตอนเย็นนะครับก็ไม่ได้เก็บมีภารกิจนะครับ เช้านี้ไปเก็บกันนะครับก็ไปลุ้นกันว่าอีได้ เหยื่อนะครับมาทำนกเหยื่อตรงปลากดกันมั่งหลาไม้นะครับผม ไปติดตามกันครับผม ไปกันเลยครับผม มาลุ้นลูกแรกกันเลยครับผม ก็ผมซื้อมา สิบลังนะครับวันนั้นซื้อมาเพื่อไว้ ดักกุ้งนะแต่ว่าไม่ได้เคยดักกุ้งสักทีที่นี่ครับ ก็เอามาดักปลา อ่าเนื้อไอ้ตรงเบ็ดกันก่อนนะครับ อือหือไม่มีเลยแต่ไม่ไม่ข้าวเลยครับ มีแต่ลูกขี้ลิ้มครับมีกี่ตัว โอเคครับเดี๋ยวดูลูกต่อไปกันครับ ถือว่าไม่ค่อยมีตัวเลยครับโอ้ย สงสัยได้พาเราไปดักกุ้งแล้วครับ <laughs> ว่าให้เนื้อดักที่นี่ไม่ต้องแบด ไม่ได้เลย อ๋อ มีไหมครับลูกนี้ อึ๊บอือ ไม่ใช่ ในงูเฉยครับ ลูกที่สองในงูเฉย ได้งูเข้าไปกินปลาครับ ปลาก็ดีพอมี เป็นงูซะแล้ว งูน้ำครับ งูน้ำหรือว่างูกินปลา งูน้ำหรือว่างูกินปลา กับปลาก็ดีทั้งสามตัวครับผม ปลาพุดอยู่ลุยนี่ครับแต่ว่ามันไม่ขาวเนื้อไม่ดีเลย ตรงนี้ตรงนี้จะมีงูอะไรท่านผู้ชมเอ้ย สายพันธุ์ในลาวตัวเนี้ยนี่ ไอ้เอ้ยมีแต่งู ยำแล้ว ตัวหนึ่งลาวครับนี่ จริงๆเลย ไอ้ยะ พันธุ์ในลาวไม่รู้นี่ เจอดีก็ไม่แล้วครับซื้อมุงดักมุงมาดักปลาไว้ทำเนื้อตรงเบ็ดนะครับ ลงน้ำครั้งแรกครับ โดนเลย ไม่รู้ไหวเลย โอ้กาดเลยครับลูกนึงก็ย้ายแล้วครับผม เจอดีก็แล้วครับ ไม่รู้อะไรข้าวไปเลยท่านผู้ชม โอ้โห เสียหายเสียหายครับลงน้ำครั้งแรกนี่ครับ เพิ่งสั่งมาจาก Lazada นะครับว่าเอาไว้ให้เนื้อตรงเบ็ดนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วหนึ่งลูกนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองดูนะครับว่าจะสามารถซ่อมแซมมันได้ไหมนะ ถ้าได้ก็โอเคครับได้ใช้เราแต่ถ้าไม่ได้ก็ ก็ต้องทิ้งนะครับ <laughs> โอเคครับผม มาลุ้นลูกนี้ครับ ก็สามสี่ลูกแล้วนะครับ แทบจะไม่มีตัวเลยแล้วก็เสียหายไปหนึ่งลูกเมื่อกี้ โอ้ลูกนี้ปลาเยอะจำใช่ไหม โอ้ยมีตัวครับไม่มีตัว ไม่เยอะก็ไม่เป็นไรครับตัวอะไรตัวเยอะจำใช่ไหมโอ้ พอได้เป็นเยอะพอได้เป็นเยอะ มันมันเลยครับลูกนี้ อุ๊บเดี๋ยวแกเชือกก่อน ก็เหมือนว่านะครับดักปลาหวายทำเยอะตรงเบ็ดนะท่านผู้ชม ก็เธอมงดักกุ้งมาครับเอามาจ่ายพิษประเภท <laughs> จุ๊บ อืมมันมันเลยลูกนี้ครับผม โอ้เยอะเยอะเยอะครับ ถือว่าค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เอามาจ่ายพิษประเภทก็เสียหายเลยนะครับฟังไปหนึ่งลูกเลย ครับก็เดี๋ยว คงต้องเอาไปลงดักกุ้งเลยนะครับครับอันนี้ โอเคครับผมเอาปลาก่อนเอาปลาก่อน มาลุ้นลูกนี้กันต่อ อึ๊บ น้อยมากท่านผู้ชมไม่เคยข้าวเลยนะครับหรือว่าปลาไม่มีก็ไม่รู้ อึ๊บ อ๋อลูกนี้พอมีตัวแล้วครับผม ครับก็ไม่เยอะแล้วก็พอมีตัวแล้วครับผม อึ๊บ สงสัยจะได้ ปลากีลิ้มไปทอดแล้ววันนี้นะครับ ปลากระดีไม่เยอะนะครับปลาไม้แต่ว่าปลากีลิ้ม พอมีครับผม ปลากีลิ้มนี่ก็แกงเป็ดอร่อยครับแกงเป็ดน้ำใส โอเคครับเอาไปก่อนเอาไปก่อนจะไปรวมรวมกันเลยครับผม ก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จเลยนะครับ ได้น้อยมากนะครับ ได้น้อยมาก อันนี้จมน้ำลึกนะครับถ้ามีปลากระดีก็น่าจะตายครับ ลูกนี้เทปจะไม่มีเลยแต่ไม่มีตัวเลยครับผม ไม่พลาดเลยไม่พลาดเลย มาดูลูกนี้ครับ เออผมเห็นปลามันพุดอยู่มากแต่ผมเลยมาจมนี่ครับจ่ายกับไม่พอโอ้ลูกนี้ก็ได้ตัวเลยครับ พอได้พอได้ครับลูกนี้พอได้ นี่ครับ ผมเห็นปลามันพุดอยู่มากนี่ครับผมก็จะเข้าใจปลากระดีน่าจะเยอะแต่ไม่รู้ไหม ผมก็เลยมันดักไว้นะครับ แต่ว่าก็ โอเคกับลูกนี้ก็พอใจได้อยู่ครับ ก็ถือว่ามีสองลูกนะที่เข้าน่าจะเข้าตัวทิพตัวได้ครับ แต่ว่าหลายลูกก็แทบจะไม่ได้เลยครับผม ไปครับไปกันต่อเลยลูกนึงเดี๋ยวเราไปดูปลาที่น้ำครับ ก็เหลือลูกสุดท้ายกับที่สะพาน เดี๋ยวผมคาไปหยอกนะครับเดี๋ยวมันถือโทรศัพท์อยากสักทีเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับว่ามีตัวไหมครับผม ครับท่านผู้ชมก็ไปแล่ไส้เทดักลูกปลาไว้ทำลูกเนื้อตรงเบ็ดนะครับเสร็จแล้วก็ถือว่าไม่มันเท่าไหร่นะ ถ้ามองในปริมาณในความต้องการที่ต้องการเอาปลากระดีไปทำเนื้อตรงเบ็ดนะครับ พอถ้ามองใน ปริมาณปลาที่ได้มาก็ถือว่าใช้ได้ท่านผู้ชมไปดูกันครับ นี่ครับ นี่ถ้ามองว่าถ้าพาไปแกงเพชรใช้ใบล่านะครับก็ถือว่าเยอะนะครับไม่น้อยท่านผู้ชม ก็ได้รับสองลูกตัวกับผมก็ถือว่าเยอะเลยนะครับผมแล้วก็มีเต่ามาตัวนะครับ แล้วก็มีงูครับอันนี้ไม่ทราบว่างูอะไรกันนะครับตัว แล้วก็อีกตัวนึงก็เป็นงูน้ำเมื่อกี้ผมปล่อยไปแล้วนะครับตัวนี้ผมไม่ทราบว่างูอะไรนะครับก็มันยังไม่ออกไปที่นะครับ ก็โอเคก็ถือว่า โอเคนะครับก็ได้ปลากระดีได้กี่สิบตัวได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปขังอนุบาลในก่อนนะครับ ตรงเบ็ดอันนี้ก็ค่อยมาใช้กันเดี๋ยวนะครับผม